ทำไมยังถึงไม่เข้าข่าย
คือไอ้ตรงนี้เนี่ย ตรงร้านอาหารเนี่ยอย่างที่นำเรียนนะฮะ ว่าร้านอาหารเนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นมันมีมาตรการถูกต้องไหมฮะไอ้ตรงร้านอาหารนี่ติดใจอะไรไหมครับ ร้านอาหารเวอร์ติโก้นี่ไม่ติดใจนะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในห้องพักถูกต้องไหมฮะอยู่ในห้องพักเนี่ยอย่างที่นำเรียนว่าในห้องพักเนี่ย ตอนนี้เรามีการตรวจสอบมีการใช้บัตรเข้าออกห้องเนี่ย จำนวน 26 ครั้งในห้องนั้นนะฮะแต่จริงๆเนี่ยเขาเนี่ยมีการเช่าห้องทั้งหมดเนี่ยจำนวนห้องสูตรเนี่ยจำนวน 3 ห้อง ขนาดต่างๆกันห้องสูตร 3 ห้องเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย351 ซึ่งตรงนี้เราจะต้องตรวจพิสูจน์ว่าที่เขาเข้าไปในห้องเนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยพร้อมกันไหม อยู่ในห้องเนี่ยกี่คน แล้วในห้องเนี่ยมีพฤติการยังไงซึ่งตรงนี้ก็ยังพยายามรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะฮะพยานหลักฐานเนี่ยได้เท่าไหร่นะฮะ เราเองเนี่ยก็ สอบถามเจ้าพนักงานสำนักงานนโยบายกรุงเทพมหานครเพื่อให้ความเห็นว่าในลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นการกระทำความผิดตามพรบโรคติดต่อไหม หรือเป็นความผิดเนี่ยตามพรกเนี่ยฉุกเฉินในเรื่องมาตรการการควบคุมโรคไหม นะฮะก็ขออนุญาตนำเรียนนะฮะขั้นตอนการปฏิบัติเป็นอย่างนั้น
มีเรื่องของการจำหน่ายสุราหรือการให้ อนุญาตให้นำสุราเข้าไปดื่ม
เวอร์ติโก้เนี่ยจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบหลักฐานว่ามีการจำหน่ายสุราที่ห้องอาหารเวอร์ติโก้นะฮะ แต่ว่าในห้องพักเนี่ยปรากฏว่ามี หลักฐานเบื้องต้นว่ามีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะส่วนเขาจะดื่มในห้องหรือไม่เนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะแต่มีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
สั่งนี่คือสั่งจากทางไหนครับ
อะไรนะ
สั่งนี่คือสั่งจากทางโรงแรม
คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันอยู่ในห้องมันมีอยู่แล้ว นะฮะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยที่อยู่ในมินิบาร์ของห้องนั้น นะฮะก็มีการ มีหลักฐานปรากฏว่ามีการ ใบเสร็จนะฮะมีใบเสร็จหลักฐานว่ามีการจ่ายชำระ ค่าแอลกอฮอล์ที่อยู่ในห้องครับ ประเด็นปัญหาคือเราเนี่ยไม่ได้ผู้ชำนาญการเกี่ยวเรื่องไอ้ทางไอ้เรื่องโรคติดต่อนะฮะเราก็ต้องมีความจำเป็นเนี่ยที่ฟังความเห็นนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยในละเอียดเนี่ยเราก็ทราบว่าใครเป็นคนเปิดห้องเนี่ยตอนนี้ก็พิสูจน์ทราบตัวบุคคลอยู่แล้วก็พฤติการเนี่ยที่เขาทำกิจกรรมในวันนั้นๆอยู่นะฮะก็ขอเวลาเนี่ยในการดำเนินการอยู่ครับ